สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พี่ฟ้าก็ตื่นเช้าเป็นวันแรกนะคะ เพื่อที่จะไปหาหน่อไม้ค่ะ ฝนตกหลายหาดแล้วหน่อไม้ก็มีไม่เยอะนะ แต่ขอให้ได้สักหม้อก็ยังดีค่ะ พอเราได้มาแล้วเราก็มาแกะนะคะ รอที่จะแกงค่ะ คนดอยอ่ะเขาจะไม่ใส่อะไรเยอะนะคะ เขาก็จะใส่แค่เกลือผงชูรสแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ วันนี้พี่ฟ้าก็จะแกงกับดูกหมูนะคะ พอเราต้มดูกหมูจนเปื่อยแล้ว เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้า เราจะแกงแบบน้ำใสๆแบบนี้นะคะ สุกแล้วจ้า เราก็จะมาเตรียมข้าวกันนะคะ ตักข้าวเยอะๆเลยค่ะ ตักข้าวไปเผื่อพี่เผื่อน้องเผื่อพ่อเผื่อแม่ทุกคนเลยค่ะ มานะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มากินข้าวกับพี่ฟ้ากันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกินแกงหน่อแบบน้ำใสๆแบบนี้ก็มากินข้าวกับพี่ฟ้าได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่คอยสนับสนุนกันมาตลอดจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย